ก็เป็นผึ้งที่ตีไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ ครึ่งเดือนนะครับรังนี้ โอ้โหสวยสุดๆเลยครับ น้ำเป็นไงน้ำสวยครับสวยครับสุดยอดนะฮะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผึ้งหลวงนครอุบลนะครับผม ก็ไม่ได้ออกหลายวันเลยนะครับเพราะว่าอ่า ช่วง ก่อนหน้านะครับมีฝนตกแล้วก็อากาศหนาวนะครับผมออกมา มาดูหลังจากฝนตกวันหนึ่งนะครับแล้วก็มาเจอผึ้งที่ ลมนะครับลมพัดรังขาดร่วงลงมาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำด้วยนะครับอีกอย่างนะครับ ก่อนหน้ามันก็ไม่มีน้ำอยู่แล้วนะครับมาเจอลม พายุนะครับเรียบร้อยเลยนะครับผม เลยงดงดหานะครับงดหานะครับผม ประมาณโอ้โห น่าจะเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ ห้าหกวันเลยนะครับผม วันนี้ก็เลยกลับมาดู ผึ้งรังที่ผมเคยตีไว้นะฮะรังที่ผมเคยตีนะครับ ได้ประมาณเอ่อ น่าจะสัก ครึ่งเดือนนะครับประมาณ ช่วงช่วงวันที่ยี่สิบ สอง ยี่สิบสามมีนานะครับวันนี้ก็วันที่แปดเมษาแล้วนะครับผม เอ่อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า เอ่อรังนี้จะมีน้ำหรือเปล่านะครับเพราะว่า ปกติถ้าเดือนเมษายนนี้น้ำจะเยอะมากนะครับทุกปีแต่มาปีนี้นะครับผึ้งก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ น้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูกันนะครับผม นี่ครับตรงนี้ครับ ก็เป็นผึ้งที่ตีไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ใหญ่เท่ากับ เที่ยวแรกนะครับใหญ่เท่าเที่ยวแรกเลยนะครับผม นี่ฮะ หัวน้ำ ก็เห็นบ้างนะครับ เห็นบ้างนะครับผมดูว่า ขอสวยเลยนะครับ ครึ่งเดือนนะครับรังนี้ ก็ผมก็ มิมก็มีนะฮะแต่ คนอื่นเรียบร้อยคนอื่นไปแล้วนะฮะผมผูกไว้หลายรังอยู่นะครับมิม ผึ้งหลวงผมมี ไว้รอบสองสามรังนะครับ ก็เรียบร้อยไปรังหนึ่งนะครับ ส่วนรังที่สามยังไม่ไปไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นรังนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับก้อนหัวน้ำ ตรงนี้นะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะเริ่มนี่ฮะ ผึ้งมันจะดุนะครับช่วงนี้ ผึ้งมันจะดุมากนะครับ นี่ครับถ้ามีลมพายุนะครับพายุฝน นะครับ ต้องระวังเลยนะครับตีผึ้งต้อง save ตัวเองนะครับช่วงนี้ ผมโดนประจำนะโดนประจำเลยนะครับ ก็ใส่สบายสบายเกินนะครับทะลุหมดนะครับ เสื้อผ้ากางเกงนะฮะ โหโดนหนักๆนี่ ไม่ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาทำครบลุยกันนะครับ มาดูกันเลยครับ เห็นไหมดุครับดุ ดุมากนะครับโอ้ยตัวอ่อนสวยมากนะครับเที่ยวนี้ โอ้โหสวยสุดๆเลยครับ น้ำเป็นไงน้ำสวยครับสวยครับสุดยอดนะฮะ โอ้โห สุดๆไปเลยครับรังนี้ นี่เป็นเที่ยวสองนะครับไม่น่าเชื่อนะครับผมดูว่า โอ้โห ดูหัวน้ำครับ ยังไม่บิดตานะครับ แต่สวยมากนะฮะ เดี๋ยวดูรังครับ สุดๆครับผม เยี่ยมครับแบบนี้ ขอหมดนะครับเที่ยวนี้ เที่ยวนี้ผมขอหมดนะฮะ ดูครับหัวน้ำสวยๆครับ ยอด งามมากนะครับผม นั่นเป็นรอยเก่าที่ผมตัดนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะฮะ โอเคครับตัดครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับผม ครับผมนี่ครับนี่คือ สวยมากนะฮะ เฮ้ยนี่ผมลืมถุงนะครับผมต้องตัดใส่ ถุงก๊อบแก๊บนะครับเป็นถุงหิ้วนะเดี๋ยวผมจะซ้อนถุงนะครับ ตัวอ่อนสวยมากนะฮะประมาณ โหน่าจะเกือบ สามโลเลยนะครับสวยมากนะครับผม น้ำก็ โอเคนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับน้ำนะก็โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ